นะคะ วิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการนะคะสำนักงานเกษตรอำเภอคลองหลวงค่ะ หรือจะเรียกสั้นๆว่าเป็นเกษตรตำบลนั่นเองนะคะ วันนี้เตยไม่ได้มาคนเดียวเตยมากับ
สวัสดีค่ะดวงใจนะคะเกษตรกรจ้างงานนะคะ
เตยนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่า ตรงนี้ที่ตั้งแปลงบนคลองหนึ่งหมู่เจ็ดนะคะอำเภอคลองหลวงจะบอกว่าตรงเนี้ย ใกล้กับฟิวเจอร์แค่นิดเดียวนะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นสวนกลางเมืองเลยทีเดียวนะคะ จะห่างจากฟิวเจอร์ขับรถแค่ประมาณสิบห้านาทีเท่านั้นเอง
ที่ทั้งหมดเท่าไหร่คะพี่
ทั้งหมดตรงนี้มันเจ็ดไร่
เจ็ดไร่กับสอง
แต่เข้าโครงการไว้ห้า
อ่าเขาร่วมโครงการจำนวนห้าไร่นะคะเนาะแต่ว่าพี่เขากับ คิดอีกแบบหนึ่งก็คือมาทำเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ ก็เลยมีการเข้าร่วมโครงการร่วมโครงการคะ
ก็ปกติก็ทำทำนาเป็นอาชีพหลักอยู่แล้วเนาะโครงการเขามีมาทางเกษตรเขาแนะนำมาก็เลยสนใจ
ก็คือพี่เขาค่อนข้างที่จะสนใจเกษตรทฤษฎีใหม่ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยก็คือในเรื่องของสามห่วงสองเงื่อนไขก็คือห่วงที่หนึ่งความพอประมาณถามว่าพี่เขาพอพอจะทราบกำลังตัวเองแล้วว่าถ้าฝืนทำงานต่อไปรับจ้างทำอะไรต่อไปร่างกายก็จะไม่ไหวเนาะก็คือห่วงที่สอง มีภูมิคุ้มกันถามว่าพี่เขาก็ต้องมีภูมิคุ้มกันอยู่แล้วก็ไม่คิดที่จะขายอันนี้เป็นภูมิคุ้มกันอย่างหนึ่งก็คือมันจะเป็นมรดกตกทอดที่จะสามารถทำงานสร้างรายได้ต่อไปถ้าพี่เขา
ด้วยความ ความมีเหตุมีผล
คิดจะขายอันนี้คือภูมิคุ้มกัน
อ่าถามว่าคือหายไปเลยเนาะ
ถ้าพี่เขาทำเองอ่ะหนูว่าเขาก็ทำเองได้หมดแหละขุดบงขุดบ่อเขามีงบประมาณพอแต่ทีเนี้ยเขาก็ไม่ทำอย่างนั้นเพราะอะไรเพราะว่าเขาคนเดียวอ่ะ จะทำอะไรหลายๆอย่างอ่ะมันก็ค่อนข้างยากเนาะพอได้เข้าร่วมโครงการก็จะมีหน่วยงานต่างๆเข้ามาให้การสนับสนุนมีการให้ความรู้มันก็จะดำเนินการไปได้ดีกว่าอ่าสองพี่เขาไม่ใช่เกษตรกรทั่วไปเนาะพี่เขาเป็นเกษตรกรเรียกว่าเป็นเกษตรกรต้นแบบได้เลยเป็นอาสาสมัครเกษตรของทางสำนักงานเกษตรอำเภอคลองหลวงด้วยนะคะก็คืออกมบางท่านอาจจะไม่ไม่ทราบว่าอกมคือใครก็คืออาสาสมัครเกษตรจะเป็นเกษตรกรที่คอยช่วยเหลือเกษตรตำบลอย่างเตยเนี่ยค่ะในการประสานงานกับเกษตรกรในพื้นที่เนาะแล้วพอพี่เข้ามาในตรงนี้ก็คือพี่เขามีความรู้ในเรื่องของการทำนาทำสวนอยู่บ้างแล้วถ้าเกิดเผื่อติดตามไว้ถ้ายังไงปีหน้าอาจจะมีโครงการต่อเนื่องเข้ามานะคะก็ติดตามอยู่เรื่อยๆนะคะวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ
จะบอกว่าเงื่อนไข